สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร2ตัวรูด งวดประจำวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของวันที่ 23 นะครับผม สำหรับวันที่ 23 นะครับผมแอดมินก็ให้รูดอยู่ที่ 8 กับ 2 นะครับผม สำหรับ 8 ก็ดับไปนะครับผม 2 สำหรับ 2 นะครับผมก็จะมา 72 ในรอบพิเศษนะครับผม แล้วก็ 33 นะครับผมชุดเบิ้ลนะครับผมมาในรอบปกตินะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 24 นะครับผม แอดมินก็ให้รูดอยู่ที่ 0 กับ 3 นะครับผม สำหรับ 0 นะครับผมแอดมินก็เจาะให้ที่ 02 นะครับผม 04 06 และก็ 08 นะครับผม สำหรับ 3 นะครับผมแอดมินก็เจาะให้ที่ 32 34 35 36 และก็ 03 เป็นชุดคู่รูดนะครับผม ถ้า FC ชอบก็ตามนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็เอามานำเสนอนะครับผม เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นตัวเลือกให้กับ FC พี่น้องนะครับผม เอาไว้พิจารณานะครับผม ความชอบก็ต่างกันนะครับผม ถ้าไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้นะครับผมก็สามารถเลือกคู่ได้นะครับผม สำหรับ 0 และ 3 นะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผมแอดมินก็ให้อยู่ที่ 00 นะครับผม 22 33 55 และก็ 88 นะครับผม สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผมแอดมินก็ให้อยู่ที่ 602 508 435 และก็ 234 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ